ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะร่ายยาวนะคะ เล่าถึงประสบการณ์หลังหย่าค่ะ ว่าเจออะไรมาบ้างนะคะ และก็ทุกข์ใจขนาดไหนค่ะ หลังจากนะคะที่คุณหนุ่มศรรามค่ะ ได้ออกมาประกาศตนเองนะคะ กับอดีตภรรยานั้นได้จดทะเบียนหย่ากันไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางด้านคุณติ๊กนะคะ ก็ได้ออกจากบ้านของคุณหนุ่มไปแล้วนะคะ ส่วนทางด้านลูกสาวก็คือน้องวีจิเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของคุณหนุ่มศรรามนะคะ ตามข้อตกลงหลังใบหย่าค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณติ๊กค่ะก็ได้สัญญากับตนเองนะคะว่าจะตั้งใจทำงานเก็บเงินใช้หนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็นับวันรอค่ะที่จะได้เจอกับลูกสาวอีกครั้งค่ะ ล่าสุดค่ะเจ้าตัวนะคะมีการร่ายยาวค่ะผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวของตัวเองนะคะว่าไอตอนที่ยืนอยู่ตรงปากเหวเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปแย่ๆไปกว่านี้นะคะ โดยเธอค่ะก็เขียนบอกนะคะบอกว่าเผื่อว่าจะช่วยนะคะให้คนที่มีความทุกข์หนักกว่าเธอค่ะรู้สึกดีขึ้นมาได้บ้างนะคะ โดยบอกค่ะว่าพี่ให้อภัยติ๊กแล้ว แล้วติ๊กล่ะให้อภัยตัวเองหรือยังนะคะ คำพูดของพี่สาวคนหนึ่งที่สนิทกันค่ะ เขามาเตือนสติหนูนะคะ ในวันที่หนูล้มกลายเป็นสิ่งที่แย่ๆที่น่ารังเกียจของใครหลายๆคนค่ะ และก็โดนคนลงโทษนะคะ ด้วยบทลงโทษอันแสนสาหัสค่ะ จากคนที่รู้จักนะคะ แล้วก็คนที่ไม่รู้จักกันเลยนะ บางคนก็บอกว่าอีอบายมุขบ้างนะคะ อีขี้ขโมยค่ะ อีผีพนันนะคะ อีเลว คำด่าหลายๆคำนะคะ ในใจหนูเนี่ยมันปวดร้าวมากๆค่ะ สับสนนะคะ จมดิ่งลงในเรื่องร้ายๆค่ะ แบบนี้เนี่ยจนหาทางไปไม่ได้จริงๆนะ หวาดระแวงไปหมดค่ะ ไม่ได้กินไม่ได้นอนนะคะ คิดทำอะไรผิดๆมากมายค่ะ ตอบคำถามหรือว่าคุยกับใครนะ ก็ยังงงๆเพี้ยนๆนะคะ วนไปอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ พี่สาวคนที่สนิทนะคะ ก็ยังพูดต่อด้วยนะคะ เธอบอกว่าวงเล็บนะคะ แบบว่าด่าด้วยนะว่า ถ้าจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ก็ฟังนะ แต่ถ้าไม่ฟังเนี่ยก็เชิญทางประตูได้เลยนะ ฟังแล้วก็ใช้สมองนะ จะใช้แค่หูนะคะ ทุกคนนั้นล้วนแต่มีปัญหาค่ะ บางคนก็หนักกว่านี้นะคะ เขาก็ยังผ่านตรงนี้ไปได้ค่ะ เพียงเพราะว่าเปิดใจรับมันนะคะ แล้วก็แก้ไขไปทีละข้อค่ะ อย่าเอาทุกอย่างนะคะมารวมกันหมดค่ะ ถ้าให้พี่ด่าตรงๆนะคะ ก็คือแกนั้นทำผิดนะ ผิดหลายอย่างด้วย น่าตบกระบาลมากๆเลย แต่ติ๊กก็ไม่ได้ทำผิดถึงขนาดจะให้อภัยไม่ได้นะ มองจริงๆเนี่ยก็แค่เลิกกับสามีค่ะ มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็คงจะโดนแค่นินทานะ แต่ว่าบังเอิญเนี่ยเป็นแกไง เลยโดนหนัก ก็สมแล้วนะ อะไรที่แย่เนี่ยเลิกซะ อะไรที่ทำให้ดีก็รีบทำซะ แม่จ๋าของวีจิต้องทำได้ใช่ไหม พี่สาวก็หันมาถามเธอนะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอก็บอกว่าแค่นี้นะน้ำตาแล้วก็ความคิดต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้หนูนะคะลุกขึ้นมาได้ค่ะ เหมือนคนที่กำลังจมน้ำนะ แล้วก็มีคนนะคะจิกหัวขึ้นมาค่ะ ให้หายใจต่อด้วยคำพูดเตือนสติตรงๆนะคะ ให้หนูนั้นมองไปที่พลังบวกที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะก็บอกว่าเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆในโซเชียลนะคะที่ inbox มาให้กำลังใจเล่าเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้น มากมายนะผู้ใหญ่ที่มีเมตตาที่ให้งานนะมันก็ทำให้หนูนั้นลุกขึ้นมาได้ค่ะเคยคิดนะคะถึงการดื่มเหล้าให้เมาแล้วหลับไปให้ผ่านไปวันๆก็เลิกโดยเด็ดขาดค่ะพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าบุหรี่นะคะที่เคยสูบค่ะตอนนี้ก็ไม่สูบนะคะแล้วนะเลิกทันทีค่ะส่วนการพนันนะคะไม่เอาอย่างแน่นอนค่ะไม่ต้องถามถึงเรื่องยาเสพติดนะคะยิ่งไม่เอาเพราะว่าไม่อยากตายก่อนวีจิโตค่ะ แถมบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหนูโฟกัสที่วีจิคนเดียวเลยนะแม่จ๋านั้นทำผิดพลาดมามากมายค่ะแม่จ๋าจะไม่ทำผิดซ้ำอีกนะคะแม่จ๋าอยากอยู่กับวีจิมากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะโอกาสเดียวค่ะที่จะได้ยืนข้างวีจิตลอดไปก็คือทำดีกว่าทุกวันนี้ขึ้นไปอีกนะคะเพื่อนๆพี่ๆค่ะที่ inbox มานะคะที่กำลังท้อแท้กำลังแย่กว่าติ๊กลองอ่านดูนะคะอาจจะสร้างแรงใจนะคะสู้ให้ดีขึ้นไปได้บ้างจริงๆเนี่ยเรื่องที่พี่ด่านะมันยาวกว่านี้อีกนะคะมันตลกบ้างเศร้าบ้างถ้ามีโอกาสนะคะจะมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆหลังบ้านทุกคนค่ะสู้ๆนะคะติ๊กเองก็ไม่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้ใครได้ค่ะแต่ติ๊กนะคะเป็นบทเรียนสำคัญให้เพื่อนๆได้เห็นได้นะคะ แฮชแท็ก ตั้งใจแก้ไข แฮชแท็ก วีจิ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นความในใจของเธอค่ะหลังจากที่หย่านะคะเจอความทุกข์มากมายค่ะแล้วก็มีการได้ไปพูดคุยนะคะกับพี่สาวคนสนิทค่ะแล้วก็ได้ความคิดใหม่ๆเข้ามานะคะเธอก็โพสต์ลงใน ไอ จี ค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ขอขอบคุณค่ะข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม นะคะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า